มายังคะ มาแล้วกี่ท่านแล้วคะ
สามสิบสามท่านละค่ะ
ตาเก้าอ่ะหันมาอยู่ฝั่งนี้ดีกว่าอยู่ตรงนี้ได้ไหม สวัสดีค่ะหนึ่งร้อยท่านเมื่อไหร่เราจะเปิดไลฟ์อีกนะคะค่ะ กี่ท่านแล้วคะ
ร้อยห้าสิบหกท่านละค่ะ
โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกับแนนนะคะ ถ้าเห็นแนนเนี่ยไม่ต้องแปลกใจได้เลย เพราะว่าเราจะมาพบกับรอบรถจักรยานยนต์จาก Next Capital นะคะ ซึ่งพรุ่งนี้เราจะประมูลกันค่ะ ที่สำนักงานใหญ่เหม่งจ๋ายค่ะ เริ่มประมูลตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ มีรถนะคะ รวมๆแล้วเนี่ย รอบนี้ร้อยคือเรียกอะไรร้อยห้าสิบกว่าคัน เนาะ ค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ตอนนี้แนนมากับฝนบอกเลยว่ามากับฝนมากๆค่ะคุณลูกค้า ฝนตกนะคะฟ้าร้องยังไง แต่อยากจะมาบอกข่าวสารนะคะ เกี่ยวกับการประมูลพรุ่งนี้ว่ามีประมูลอะไรบ้าง นอกจากลานรถจักรยานยนต์แล้วพรุ่งนี้มีรถยนต์ค่ะ จากสถาบันการเงิน เอส ซี บี Toyota Leasing นะคะธนาคารค่ะกสิกร และไฟแนนซ์รวมอื่นๆอีกมากเลยนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้ รถที่จอดเรียงรายอยู่เนี่ย เราจะทำการประมูลพรุ่งนี้นะคะ ตอนนี้เราพามาชมกันก่อน เรามาเราเข้ามา คุณลูกค้าถามว่าเราไปดูรถที่จะประมูลได้ทุกวันใช่ไหมครับ ขอแจ้งให้ทราบอย่างนี้นะคะ ว่ารถที่จะเข้าประมูลเนี่ย สามารถทำการชมล่วงหน้าได้หนึ่งวันทำการ สมมติว่าคุณลูกค้าจะมาดูรถ เอ้ยจะประมูลวันอังคารก็มาดูรถวันจันทร์ จริงๆพอพอเรามีอังคารมีพฤหัสมีวันศุกร์เนี่ย คุณลูกค้าก็สามารถเข้ามาดูรถได้ตลอดอยู่แล้วนะคะ ยกเว้นวันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์เนี่ยเราปิดทำการนะคะ ที่สหการประมูล สามารถชมรถได้ตั้งแต่ เก้าโมงถึงห้าโมงเย็น นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจตอนนี้ ไม่ต้องมาประมูลหน้าลาน ขอย้ำอีกครั้งนะคะ ว่าไม่ต้องมาประมูลหน้าลาน เรามีสมัครประมูลออนไลน์นะคะ เพียงแค่ท่านคลิกนะคะ ที่หน้าเว็บไซต์ของเรานะคะ ประมูลออนไลน์นะคะ สมัครง่ายมาก เข้าไปกรอกรายละเอียดต่างๆนะคะ โอนเงินมัดจำรถยนต์ สองหมื่น บาท รถมอเตอร์ไซค์ตอนนี้ ห้าพัน บาทนะคะกติกาเหมือนหน้าร้านเลย คุณลูกค้า บิดอยู่บ้านเลยค่ะฝนตกก็ไม่เปียก ไม่เสียค่าน้ำมันไม่เสียค่ารถด้วย เออเอาสิ รถลูกค้าถามว่ารถยนต์มีกี่โมง
รถยนต์มีกี่โมงครับ
รถยนต์และรถจักรยานยนต์นะคะ เราจะเริ่มประมูลพร้อมกันเลยก็คือ สิบเอ็ดโมงตรงค่ะ พรุ่งนี้เนี่ยมีอย่างต่ำคือสามลาน รถจักรยานยนต์หนึ่งลาน และรถยนต์อีกสองลานค่ะ เอส ซี บี มันอย่างเดียวสองร้อยแล้วอะ อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะมาดูคันแรกกันเลยนะคะ คันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เลย ไฮไลท์เนี่ยมีเยอะมากค่ะ แม้รถในรอบนี้จะไม่ถึงสองร้อยคัน แต่ว่ารถสวยๆทั้งนั้นในวันพรุ่งนี้ เวสป้าก็ต้องแทนเลยนะคะคันนี้ค่ะ เวสป้าสีขาวนะคะโอ้โหสวยงามจริงๆรอบนี้มีเวสป้าสีขาวสองคันนะคุณลูกค้า ในรอบใหญ่ๆไม่มีแต่ว่ารอบนี้นะคะมีมาให้ คันนี้มีเวสป้าเดี๋ยวนะขอเช็คราคาให้ อ่ามาแล้วคันนี้ คันนี้นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน บาทค่ะสำหรับตัวเวสป้าคันนี้เลยนะ เดี๋ยวนะขอดูให้ว่ากี่ซีซี อ่ะ สีขาว คันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซีนะคะสำหรับเวสป้าคันสีขาวนี้ ราคาเปิดอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน บาทค่ะคุณลูกค้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซี แล้วตรงโน้นมีอีกหนึ่งคันคันนั้นน่าจะเล็กกว่านะคะหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มาดูคันหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากันดีกว่าหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งสี่สี่ นะคะคันนี้ลงเล็กลงมานิดนึงแต่ที่ไฮไลท์ยิ่งกว่านั้นก็คือว่าเลขไมล์ใช้งานมาสองร้อยสี่สิบเอ็ดกิโลค่ะคันนี้ ฟังแนนไม่ผิดนะคะคันนี้ใช้งานมาแค่หนึ่งเอ้ยสองร้อยสี่สิบเอ็ดกิโลค่ะ เวสป้าอ่าคันนี้ไม่ผิดเลยเกียร์ออโต้ ตากล้องเราค่อนข้างระมัดระวังมากเลยค่ะในการใช้กล้องนะคะคันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีรถปีสิบเก้า เปิดประมูลอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ พรุ่งนี้ใครไม่เอาฉันเอาคันนี้นะ นะคะพรุ่งนี้ เวสป้าคันนี้ถ้าพรุ่งนี้ใครไม่ประมูลแนนจะประมูลเองได้ไหมไม่ได้
ได้
ต้องขอร้องนะคุณลูกค้าเพราะมันสวยงามมากจริงๆเห็นแล้วชอบเองเลยเวสป้า เลขไมล์ใช้งานมาสองร้อย สี่สิบ เอ็ดกิโล จริงๆค่ะและสวยมาก ขับสไตล์นิดนึง เฮ้ย อย่าล้อลงนะคือแบบไปเลยนะ
ไปเลย
เออนิดนึง คันนี้สวยมากค่ะคุณลูกค้าเปิดประมูลอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน โห ถูกจริง อ่ะถอยไปค่ะ เก้าหนึ่งเก้าหก มากันต่อ Zoomer X Zoomer X คันนี้ลำดับที่ห้าสิบสาม ห้าสิบสาม เก้าหนึ่งเก้าหก เก้าหนึ่งเก้าหก นี่พาลูกคุณลูกค้ามาดูรถทั้งที่ราคายังไม่ติดหน้ารถเลยนะเนี่ย เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งเก้าหก ทำไมมันไม่มันไม่ขึ้นค้นหา คันนี้นะคะสำหรับ Honda Zoomer X เดี๋ยวมันจะดูสลับกันไง เอฟ ซี น้องแนนขอบคุณมากมากเลยค่ะคุณลูกค้า ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ่ายนะคะรถที่เห็นอยู่นี้เราจะประมูลในวันพรุ่งนี้ค่ะเริ่มประมูลตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ คุณจาวาถามว่าเปิดที่ไหน สหการประมูลสำนักงานใหญ่ไงคะคุณลูกค้าถ้าเห็นหน้าแนนเนี่ย ไม่ต้องกลัวไม่มีที่ไหนแน่นอนมีสำนักงานใหญ่ที่นี่ค่ะ เพราะว่าเดินทางไปไหนไม่ได้เนาะช่วงนี้ทุกที่เกือบทุกที่เลยนะเราจะประมูลกันที่นี่นะคะสำนักงานใหญ่ รถในรอบนี้เนี่ยที่เห็นเยอะๆเลยก็คือจะมีหนึ่ง Yamaha Finn Honda Wave Yamaha X-Slash Filano Grand Filano และตัวไฮไลท์เด็ดๆอีกสองคันก็คือ Vespa ทั้งสีขาว หนึ่งร้อยห้าสิบซีซี และสีขาวอีกหนึ่งคัน หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีค่ะ ทำไมคอมเมนต์เราไม่ขึ้นเลยอ่ะ หรือว่าคุณลูกค้าไม่ได้ถามมา
ซี บีห้าร้อยตัวใหม่มีบ้างข่าวครับ
อะไรนะคะ
ซี บี ห้าร้อยตัวใหม่สีดำ
ซี บี อะไรอย่างนี้คุณลูกค้าในรอบนี้เนี่ยยังไม่มีจะมีอีกทีหนึ่งในรอบการประมูลรถบิ๊กไบค์ซึ่งคุณลูกค้าพลาดมากเพราะว่าบิ๊กไบค์เราเพิ่งประมูลไปในรอบวันเสาร์ที่ผ่านมาเนาะ
ใช่
ค่ะจะมีอีกทีหนึ่งก็คือจะต้องเป็นเสาร์สิ้นเดือนไม่งั้นก็จะเป็น อังคารที่สองของเดือนนะคะในรอบประมูลของ อี พี แอล
ค่ะขอดู อาร์ สิบห้า ข้างๆ อาร์ สิบห้า
คันไหนคือ อาร์ สิบ ถ้าเอ่ยตรงไหน
อยู่ข้างหลังหรือเปล่า
ทำไมต้อง
ตรงข้างๆเวสป้าเปล่าคะ
เออมันมี ซี บี คันหนึ่งอ่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็น ซี บี อะไร มี
ขอดูมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆหน่อยค่ะ
อ่าคันใหญ่ๆมามีใครอยากได้ตัว Yamaha Aerox ไหมคะ Aerox ในรอบนี้ก็มีนะ Aerox คันนี้ใช้งานมาแค่ หนึ่งหมื่นสามร้อย กว่าโลเท่านั้นค่ะ สำหรับ Yamaha Aerox เจ็ดสี่สองแปด เจ็ดสี่สามแปดนะคะ อ่ามาดูคันนี้สำหรับ Yamaha Aerox ใช้งานมาแค่หมื่นนิดๆนะคะเปิดประมูลอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทค่ะ Aerox นี่คือตัวเครื่องใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซีเนาะ คันนี้เปิดอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทค่ะ นี่ไงที่ฉันบอกว่าตัวนี้ ซี บี คือ ซี บี อะไรเนี่ย แค่สองห้าสามที่จริงมันดูตรงนี้ก็ได้ใช่ไหม
ใช่
อ่ามาดูคันนี้ ซี บี คันนี้นะคะห้าสามห้าสาม คือดู เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วนี่ไงมีใครถามหา ซี บี ตัวนี้คือตัวหกร้อยห้าสิบ ซีซี ค่ะรถปี สองพันสิบแปด นะคะ เปิดประมูลอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาท ว้าวรถในรอบนี้คือหลุดมาสวยๆหลายคันมากค่ะคุณลูกค้า ซี บี นะคะคันนี้ตัว ซี บี หกห้าศูนย์ เลขไมล์ใช้งานมาแค่เจ็ดพันเก้าร้อยสิบ
เจ็ดพัน
กิโล สวยงาม ล้อเปียกฝนนิดนึง เช็ดได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะอ่ะลูกค้าอยากดูเว็บร้อยสิบ
ได้ค่ะเว็บร้อยสิบข้างหลังเลยค่ะคุณเดีย
มาค่ะ
มามามาฝั่งนี้ก็ได้มา เวฟร้อยสิบนะคะร้อยสิบไอมีทั้งสีน้ำเงินสีดำนะคะสีขาวหนึ่งสองหกสาม ดูสภาพคันนี้ให้หน่อย หนึ่ง หนึ่งสองหกสามนะคะหนึ่งสองหกสาม ว่าคันนี้จะราคาเท่าไหร่ Honda Wave คันนี้นะคะสีขาวที่เห็นอยู่นี่เลยก็คือ อ่าเลขไมล์ใช้งานมาแค่ สามพันเก้าร้อยหกสิบสี่ กิโลนะคะไม่ผิดนะเลขไมล์ใช้งานมาแค่ สามพัน กว่าโลเปิดประมูลอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รู้ไหมว่ารถอ่ะในช่วงเนี้ย ราคาคุ้มมากๆคุณลูกค้าเพราะราคาถูกคู่แข่งอาจจะแบบน้อยกว่ารอบปกติอ่ะบอกเลยนะคะถ้าคุณลูกค้ารีบสมัครประมูลออนไลน์กับเรานะวันนี้สมัครให้ทันเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยมันจะยุ่งยากมากเลยเรื่องของการโอนเงินนะคะในการที่จะเข้ารหัสอะไรอย่างเงี้ยแนะนำว่า สมัครเลยนะวันนี้นะคะนี่คันนี้ราคาเปิดแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คนพูดก็เหนื่อยนะคะ
ไปค่ะ
มาค่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนิดนึง
พี ซี เอ็กซ์ หน่อยจ้า
เดียวพันก็คันนี้เลย
พีซีเอ็กซ์จ้า
เดี๋ยวเราจะไปดูให้ว่าทะเบียนอะไรราคาเท่าไหร่ หนึ่งเก้าสองหนึ่ง ค่ะคันนี้นะคะสีขาวส้มโดยสภาพโดยรวมแล้วโอเคดูดูดูแล้วมีเสน่ห์มาก คันนี้นะคะเปิดประมูลไปเลยค่ะราคา สามหมื่นหนึ่งพัน บาท ใครไม่ซื้อเนี่ยซื้อ ซื้อหลายคันแล้วเนี่ยอยากได้หลายคันแล้ว คันนี้นะคะคุณลูกค้า พี ซี เอ็กซ์ ตอนนี้ราคาเปิดอยู่แค่ สามหมื่นหนึ่งพัน แล้วใช้งานมาแค่ สามหมื่น นิดๆเองและสภาพตัวรถบอกเลยว่าสวยนะคะสภาพสวยเลย เออเอาสิ ล้อแม็กสีทองด้วยนะคะคันนี้ราคาเปิดอยู่แค่ สามหมื่นหนึ่งพัน บาท ตอนนี้ฝนเราก็เริ่มซาๆแล้วเนาะคุณลูกค้าคะยังไงนะคะฝากด้วยสำหรับรอบการประมูลพรุ่งนี้รถเราเนี่ย
ร้อนแสงค่ะ
พรุ่งนี้เนี่ยบอกเลยว่ารถเนี่ยไม่ได้มีเยอะมากแต่ว่าสวยๆทั้งนั้นเออเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์นิดนึง พูดไปแล้วก็หายใจไม่ออกนะคะ แกรนด์ฟิลาโน่รอบนี้มีเห็นหลายคันเลยค่ะสีดำสีเหลืองสีเขียวคือจะบอกยังไงดีคะรถในรอบนี้คือจำนวนรถไม่ได้เยอะนะแต่รถแต่ละคันสวยจริงๆแม้กระทั่งตัวเวสป้าที่มองคันเมื่อกี้นะคะสวยมาก M slash ก็มีค่ะคุณลูกค้า บี เอ็น หกร้อย ไอ ไม่มีนะคะรอบนี้มีตัวหลุดมาหนึ่งคันก็คือตัว Honda ซี บี หกห้าศูนย์ คันเมื่อกี้ใช้งานมาแค่ เจ็ดพัน กว่าโลเปิดประมูลที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาทค่ะ หายใจไม่ทัน
มา คันไหนดี
นะคะ คันหน้าดี
นี่ค่ะ Honda Dream
ยังไงนะ คะก็ฝากรอบการประมูลนะคะของ จักรยานยนต์ Next Capital ด้วยเราจะมีการประมูลทุกวันอังคารนะคะที่สำนักงานใหญ่แบ่งจ่ายเริ่มประมูลนะคะ สิบเอ็ดโมงตรงนะคะ สิบเอ็ดโมงตรงย้ำอีกทีนึงและเราไม่ได้มีประมูลแค่รถจักรยานยนต์เรามีในส่วนของรถยนต์ด้วยพรุ่งนี้รถยนต์รวมๆกันแล้วประมาณน่าจะมีสามร้อยอัพค่ะและรถจักรยานยนต์อีกนะคะยังไงฝากด้วยนะคะสำหรับรอบประมูลของเรา
ขอ ขอดูหน้าน้องแนนหน่อยค่ะ
หุย
<laughs>
ไม่ได้นะคะช่วงนี้เราเป็นช่วงที่ต้องแบบว่าโซเชียลนะคะ
Social distancing ค่ะ
ค่ะ social distancing นะคะเพราะว่าเราต้องแบบรักษาระยะห่างแม้กระทั่งตากล้องเอง
ค่ะ
ต้องหักขยับไปอีกนิดอีกนิดนะ โอเคยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะมาประมูลด้วยเอ้ยไม่ใช่ค่ะ พรุ่งนี้ลงประมูลด้วยนะคะปิดออนไลน์มาเลยนะคะพรุ่งนี้แลนจะรอแล้วก็เดี๋ยวจะมาพามาไลฟ์ชมอีกรอบพรุ่งนี้เช้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ